ในอดีตเริ่มมาตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายาย ประกอบอาชีพทำหิน ตีหินขายให้กับผู้รับเหมาทำถนนหนทาง โดยการทำมือ เพราะในสมัยนั้นยังไม่มีเครื่องมือเครื่องทุ่นแรง จนมีการพัฒนามาเรื่อยๆ ต่อมาคนรุ่นหลังได้นำเครื่องมือเครื่องจักรเข้ามาใช้ จนกลายเป็นทำเหมืองหิน และได้ขอซื้อที่ดินที่มีโฉนดจากชาวบ้านที่ทำไร่มัน ไร่สับปะรด เลยกลายเป็นบ่อหินที่มีขนาดกว้างและลึกมาก สาเหตุที่น้ำในบ่อมีสีเขียวสวยงาม เนื่องจากพื้นข้างล่างบ่อเป็นบ่อหิน สีน้ำจะเปลี่ยนไปตามภูมิอากาศ บางครั้งน้ำมีสีเขียวใส คล้ายสีเขียวมรกต บางครั้งก็เป็นสีทึบๆ ประกอบกับพื้นข้างล่างมีตาน้ำ และช่วงหน้าฝนที่ฝนตก จึงทำให้น้ำในบ่อมีอยู่ตลอดเวลา รวมระยะเวลาจากอดีตจนถึงปัจจุบัน หนึ่งร้อย กว่าปีแล้ว และได้เลิกทำเหมืองหินแล้ว จึงกลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีคนถ่ายรูปชมความงามของเมืองร้างแห่งนี้